มีสารสกัดต่างๆมาช่วยเรื่องการต้านอนุมูลอิสระมาช่วยบำรุงผิวด้วยเจาะลึก Holista Plus Probiiotic สูตรนี้การันตีด้วยรางวัลด้านผลิตภัณฑ์นวัตกรรมจากนิตยสารสุขภาพนะคะทานแล้วปวดบิดไหมต้องทานกี่ซองกินแล้วถ่ายจริงไหมคนสูงอายุทานได้หรือเปล่าสูตรนี้ดียังไงทำไมคุณถึงสนใจกันเยอะแถมคว้ารางวัลแบรนด์สุขภาพแห่งปี 2021 ด้วยนะคะวันนี้หม่องพาไปเจาะลึกสูตรพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURU CHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ ปัญหาท้องผูกท้องอืดถ่ายยาก แต่บางคนก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เราเองก็ทานผักทานผลไม้เยอะนะ แถมบางคนอาจจะมีทานนมเปรี้ยวทานโยเกิร์ตด้วย จนบางครั้งเราต้องหันไปพึ่งยาระบายนะคะ ก็เพื่อหวังให้สามารถลดอาการท้องผูกให้ถ่ายง่ายขึ้นนี่แหละ แต่การทานยาระบายบ่อยมันจะกลายเป็นนิสัยนะคุณที่เขาเรียกว่าติดยาระบายอะค่ะ คือข้อเสียของยาระบายที่ตามมาเนี่ยค่ะมันส่งผลเสียกว่าปัญหาที่เราเป็นอีกนะเพราะว่าเขาจะทำให้ลำไส้เราเนี่ยเกิดอาการขี้เกียจ พอไม่กินยาลำไส้ก็ไม่ทำงานโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยค่ะระบบย่อยทำงานไม่ดีถ่ายยากนะก็เกิดปัญหาตามมา วันนี้หมองพาคุณไปเจาะลึกสูตร Probiiotic ที่น่าสนใจคือเขาไม่ได้มีดีแค่เป็นจุลินทรีย์ชนิดดีในลำไส้เท่านั้นนะคะคุณไฮไลท์ของเขาก็คือว่าเขามีพรีไบโอติกมาถึง 8 ชนิดนะคะ อย่างเช่นมีกีวีเกรดพรีเมียมแล้วก็มีขมิ้นชันที่มาช่วยระบบย่อยอาหารแถมยังมาช่วยลดกรดเกินกรดไหลย้อนรวมถึงมีสารสกัดอื่นๆที่มาช่วยดีท็อกซ์ด้วยเรียกได้ว่าครอบคลุมเกือบจะทุกปัญหาของระบบทางเดินอาหารเลยนะคะการันตีด้วยรางวัลชีวจิตอวอร์ดของปี 2021 ในหมวด Innovation Leader Award นะคะจากนิตยสารชีวจิตนี่แหละเขาก็เป็นรางวัลด้านผลิตภัณฑ์นวัตกรรมเพื่อสุขภาพนะคะสูตรที่หม่องพูดถึงอยู่ตอนนี้ก็คือ Holista นะคะความน่าสนใจของแบรนด์นี้ก็คือว่าเขาเลือกใช้ Probiiotic หรือว่าจุลินทรีย์ชนิดดีจากอเมริกานะคะที่เป็นสายพันธุ์ที่สามารถจะทนกรดในกระเพาะอาหารได้ทำให้เขาสามารถที่จะตรงเข้าไปฟื้นฟูนะจุลินทรีย์ชนิดดีในลำไส้ได้มากกว่า Probiiotic ชนิดอื่น Probiiotic ที่ว่าคือ Bacillus coagulans GBI 30 นะคะเขามีลักษณะที่เรียกว่า spore forming cell คุณก็คือมีผนังหนาเคลือบเซลล์อีกชั้นหนึ่งทำให้เขามีความคงทนต่อสภาพแวดล้อมสามารถเจริญได้ที่อุณหภูมิสูงส่งเสริมการย่อยอาหารในลำไส้ได้ดีมาช่วยผลิตเอนไซม์สามารถช่วยในการขับถ่ายนะคะแล้วก็สามารถยับยั้งเชื้อจุลินทรีย์ชนิดที่ก่อโรคได้ด้วยตัวถัดมาก็คือกีวี powder นะคะทางแบรนด์จะเรียกว่าแอคทาซินเขาเลือกใช้กีวีพรีเมียมซึ่งเป็น non GMO นะคะจากนิวซีแลนด์อย่างที่คุณรู้กันกีวีเขาเป็นผลไม้รสเปรี้ยวใช่ไหมเขาก็จะอุดมไปด้วยวิตามิน E วิตามิน K มีโฟลิกมีสารสกัดต่างๆที่ค่อนข้างเยอะนะก็มาช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็ช่วยบำรุงผิวได้ด้วยนะคือกีวีเนี่ยมีการทดสอบกับอาสาสมัคร 75 คนคุณให้ทานกีวีเป็นผลเลยนะคะ2ผลต่อวันนาน 4 สัปดาห์พบว่าการท้องผูกเรื้อรังเนี่ยดีขึ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้การขับถ่ายอุจจาระก็สม่ำเสมอแล้วก็ช่วยบรรเทาอาการท้องอืดได้ด้วยนะในส่วนของสารที่ช่วยในการดีท็อกซ์เนี่ยทางแบรนด์ใส่มาหลายตัวนะคะ fructooligosaccharide psyllium husk powder อินูลินนะคะพวกนี้ก็จะมากระตุ้นการทำงานของลำไส้สาร3ชนิดที่หมอพูดถึงเนี่ยค่ะเขายังสามารถทำหน้าที่เป็นพรีไบโอติกก็คือไปเป็นอาหารให้กับเชื้อจุลินทรีย์ชนิดดีได้ด้วยแล้วก็นอกจากนี้นะคะ Holista เนี่ยยังใส่พรีไบโอติกเพิ่มมาอีกหลายตัวเลยคุณก็จะเป็นตัวที่มาช่วยส่งเสริมให้โปรไบโอติกสามารถทำงานได้ดีขึ้นเนาะเดี๋ยวให้ดูซองหน้าตาข้างในนะคะ ซองเขาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะสีเขียวแบบนี้เลยเขาจะมีรอยบากอยู่ตรงนี้นะคะ เวลาที่ทานก็คือสามารถที่จะฉีกได้เลย ก็เทผสมน้ำ1แก้วนะคะ เนี่ยค่ะพอเขาละลายกับน้ำแล้วก็จะได้ผงสีเขียวแบบนี้ค่ะคุณละลายง่ายนะคะไม่จับตัวเป็นก้อนเลย รสชาติจะออกหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะเป็นกลิ่นองุ่นกีวีนะคือทานง่ายเลยคุณไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำตาลด้วยนะคะเพราะว่าไม่ได้มีส่วนผสมของน้ำตาลความหวานที่ได้จากสูตรเนี้ยเขาใช้ไซโลโอลิโกแซคคาไรด์นะคะซึ่งก็เป็นพรีไบโอติกชนิดหนึ่งก็จะถูกย่อยโดยจุลินทรีย์ชนิดดีในร่างกายของเรานี่แหละสำหรับหมองทานตัว Holista นี่ใช่ไหมคะหมองก็จะทานพร้อมกับน้ำเปล่าเพิ่มอีก 1-2 แก้วนะคะเพื่อให้สารสกัดต่างๆเนี่ยสามารถเข้าสู่ลำไส้ได้เร็วขึ้นหมองจะเป็นคนที่เน้นทานสูตร Probiiotic ในตอนกลางคืนหรือว่าก่อนนอนเนี่ยค่ะตื่นเช้ามาถ่ายโล่งๆเลยและเวลาที่เราถ่ายเนี่ยค่ะสำหรับ Holista เนี่ยไม่ปวดบิดนะคือรู้สึกถ่ายสบายถ่ายสุดนะท้องไม่อืดนะคะปกติหมองเป็นคนที่ไวกับตัว Probiiotic อยู่แล้วนะคือไม่ใช่คนที่ถ่ายยากอะไรแต่สำหรับหมองมองว่า Holista เนี่ยทำให้หมองถ่ายสุดมากขึ้นอะนึกภาพออกใช่ไหมบางครั้งเราถ่ายเราจะรู้สึกว่าเอ๊ยยังไม่สุดสุดดีไม่สุดดีอะค่ะแต่สูตรนี้คือออกหมดจริงน่าจะเหมาะกับคุณที่อยากจะหา Probiiotic มาช่วยเพิ่มเรื่องการขับถ่ายนะคะเป็นตัวช่วยแทนยาระบายและที่สำคัญเนี่ยเขามาดูแลระบบย่อยอาหารก็คือตั้งแต่กระเพาะลำไส้ของเราเนี่ยให้ดีขึ้นเนาะ Holista Plus เนี่ยค่ะปกติจะกล่องละ 1,890 บาทแต่ตอนนี้เขามีโปรนะคือซื้อ1แถม1พิเศษมากคุณ990 บาทเองคือ990 บาทนี่ได้2กล่องนะคะ2กล่องก็จะรวมเป็น14ซองแล้วกล่องละ7ซองคุณที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ทางเว็บไซต์นะคะ Shopee ก็มีค่ะหรือว่าจะเป็น Facebook ของ Holista เองก็มี LINE ก็มีนะคะร้านสะดวกซื้อร้านยาก็มีอย่างร้านยา Healthy Max นะคะสาขาโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์โรงพยาบาลพระราม 9โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาการุณแล้วก็ที่ร้านเลมอนฟาร์มทุกสาขาเลย หมองว่าช่วงตั้งแต่ปลายปีมาจนถึงต้นปี 65 เนี่ยค่ะหมองรีวิว Probiiotic มาหลายสูตรมากนะคะแต่ที่หมองหยิบ Holista มารีวิวเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ได้มีแค่ Probiiotic อย่างเดียวคุณมีสารออกฤทธิ์ที่มาเสริมการทำงานของ Probiiotic ด้วยนะคะอย่างกีวีพรีเมียมขมิ้นชันแบบที่บอกซึ่งเขาก็มาช่วยลดอาการท้องอืดมาช่วยลดอาการกรดไหลย้อนได้ด้วยเนาะเพราะว่าบางทีเราไม่ใช่แค่ถ่ายยากอย่างเดียวหลายคนมีปัญหาเรื่องสมดุลระบบทางเดินอาหารคือเป็นทั้งระบบเลยถ่ายยากท้องอืดกรดไหลย้อนเป็นสูตรที่เน้นแก้ปัญหาเกี่ยวกับลำไส้ได้แบบครอบคลุมเชื้อจุลินทรีย์ชนิดดีที่เลือกใช้ก็เป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างทนกรดนะเพราะฉะนั้นมั่นใจว่าจุลินทรีย์ที่เราทานไปเนี่ยจะสามารถอยู่รอดนะเข้าไปปรับสมดุลระบบลำไส้ของเราได้จริงคือได้ประโยชน์เน้นๆไม่เสียเปล่าเนาะเป็นอีกสูตรที่ถือว่าครบจบสำหรับคนที่มีปัญหาทางเดินอาหารนะคะที่สำคัญไม่มีน้ำตาลนะคนเป็นเบาหวานทานได้หมอว่าคนสูงอายุก็เหมาะเพราะว่าคนสูงอายุมักจะเจอปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนนะแล้วก็บางคนทั้งกรดไหลย้อนทั้งท้องผูกเลยนะคะปลอดภัยค่ะทานได้ Probiiotic หลายๆยี่ห้อที่หมอรีวิวไปก็จะเน้นไปที่ความหลากหลายของเชื้อที่ใช้เนาะแต่ว่าสูตรนี้ค่ะจะเป็นการรวม Probiiotic กับพรีไบโอติกไว้มาช่วยเสริมฤทธิ์การทำงานเนาะไม่ได้เน้นแค่ Probiiotic แค่อย่างเดียว ใครที่เป็นสาย Probiiotic ก็คือไปลองทานเชื้อจุลินทรีย์ชนิดดีแล้วไม่ตอบโจทย์นะคะอยากให้มาลอง Holista ดูเผื่อจะช่วยแก้ปัญหาท้องผูกท้องอืดหรือว่ากรดไหลย้อนของเราได้ดีขึ้นสูตรนี้มีส่วนผสมของไฟเบอร์นะคะใครที่มีปัญหาเรื่องท่อน้ำดีอุดตันก็แนะนำให้ปรึกษาคุณหมอก่อนทานเนอะคุณที่ท้องผูกท้องอืดถ่ายยากถ่ายไม่สุดมีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนอยากปรับสมดุลลำไส้อย่าลืมมาเมาท์มอยกันและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยาหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่องGURU CHECK วันนี้กูรูยาหม่องไปแล้วค่ะ